ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังถกกันแบบผิดประเด็นแล้วครับคืออย่างนี้ฮะให้ท่านทุกท่านลองพิจารณาจากระเบียบวาระการประชุมวันนี้นะในหัวข้อที่5นะครับระบุว่าอะไรฮะพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับ คราวนี้อย่างนี้ครับผมทราบดีว่า กำลังเอานิยามของเขาว่าญัตติเนี่ยคือข้อเสนอเพื่อให้ที่ประชุมพิจารณาลงมติไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งซึ่งก็ต้องมาดูข้อบังคับครับ ตามข้อบังคับข้อที่ 29 ก็เสนอเป็นล่วงหน้าลายลักษณ์อักษรหรือถ้าจะไม่เสนอล่วงหน้าไม่ทำเป็นลายลักษณ์อักษรก็ต้องเข้าข้อบังคับตามข้อบังคับข้อที่ 32 ซึ่งการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่อยู่ในนี้เลยอยู่ในข้อบังคับข้อที่ 136 และผมอยากจะเตือนทุกท่านด้วยว่า นะครับให้ไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 5 ให้ดีข้อบังคับไม่ได้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 5 วรรค 1 ระบุไว้ชัดแห่งรัฐธรรมนูญเนี่ย รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดผมฝากถึงท่านอัครเดชด้วยหรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นการใช้บังคับมิได้ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยผมยืนยันว่าการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ญัตติผมย้ำว่าไม่ใช่ญัตติแต่เป็นข้อพิจารณาให้ความเห็นชอบและถ้าตีการให้ความเห็นชอบเป็นญัตติเดี๋ยวผมจะอภิปรายว่ามันทำให้รัฐธรรมนูญได้รับผลกระทบกระเทือน และถ้าใครยังยืนยันตามนี้ ต้องบอกด้วยว่าถ้ามีผลกระทบกระเทือนให้บันทึกไว้ด้วยว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ขอท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ครับ อันนี้ <coughs> ก่อนที่จะวิจัยนะครับ มีผู้จะแสดงความคิดเห็นผมว่าในประเด็นใกล้เคียงนี้อีกหลายๆท่านเอาไว้ แสดงความคิดให้หมดก่อนถ้ามีความจำเป็นและประธานต้องวินิจฉัยนะแต่ผมคิดว่าต้องฟังความคิดเห็นของสมาชิก อย่างทั่วถึงก่อน ถ้าจะวินิจฉัยก็ต้องเอาวินิจฉัยตอนนั้นไม่ใช่ฟังบางส่วนแล้วไปวินิจฉัยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็มีผู้ยกมือจะแสดงความคิดเห็นอีกหลายท่านนะครับ ก็ขอเสนอทางขอเชิญทางสมาชิกวุฒิสภาครับท่านเสรีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตท่านประธานครับสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ครับได้นะครับ
และในฐานะวิปวุฒิที่ร่วมประชุมกับท่านประธานรัฐสภาเมื่อวานนี้ ขออนุญาตหารือเพื่อชี้ท่านประธานเพื่อชี้แจงในที่ประชุมให้ชัดเจนนะครับ ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเรื่องระยะเวลาเนี่ยมีการเสนอ2 ชั่วโมงในห้องประชุมวิป ที่ท่านประธานเชิญทุกพรรคขณะนี้ยังไม่มีวิปรัฐบาล ไม่มีวิปฝ่ายค้าน ผมกราบเรียนว่าท่านสมาชิกอาจจะใหม่ จำเป็นต้องเคารพมติวิปเช่นกันนะครับส่วนจะเห็นต่างไม่เป็นไรครับแต่ถ้าบอกว่าที่ประชุมวิปเนี่ย มากำหนดไม่ได้จะประชุม2 ชั่วโมงอะไรเนี่ยผมว่า มันจะพาธรรมเนียมหรือข้อปฏิบัติระหว่างกันเนี่ยไปลำบากอันนี้ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับส่วนจะมาเปลี่ยนแปลงเวลาเพิ่มอันนี้แล้วแต่ท่านประธานวินิจฉัยอันนี้ผมด้วยความเคารพประการที่2เนี่ยนะครับ ผมเรียนว่าท่านประธานบรรจุระเบียบวาระ เรื่องเสนอใหม่พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้เป็นรับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญถูกต้องทุกประการครับท่านประธานบรรจุเรื่องพิจารณาให้ความเห็นชอบตามมาตรา 272 ก่อนแล้วสักครู่หลังจากนั้นเนี่ยคุณสุทินคลังแสงขอไปที่เอ่ยนามท่านก็เสนอญัตติ ให้เสนอคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ก็ถูกต้องครับก็เสนอญัตติแล้วส่วนจะญัตติซ้ำตามที่ท่านอัครเดชพูดหรือไม่เนี่ยผม ได้หารือไว้ในห้องประชุมวิปเมื่อวานกับท่านประธานและเพื่อนสมาชิกว่า
ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตประท้วงครับ
ผมเห็นคัดค้าน ญัตติดังกล่าวนะครับว่ากระทำซ้ำไม่ได้ผิดตามข้อ
เดี๋ยว
41 นะครับ
คุณสมชายครับคุณวิโรจน์ประท้วงคุณสมชายใช่ไหมฮะ
ท่านประธานที่เคารพผม ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณสมชาย ครับ
ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ
ครับ
เพราะว่าการเสนอของท่านสุทินคลังแสงเนี่ยไม่ใช่ญัตติครับเป็นการเสนอข้อพิจารณาครับ นะ ให้สภาให้รัฐสภาเห็นชอบครับตามหน้าที่ที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญครับเพราะถ้าเกิดเสนอญัตติมันต้องอยู่ในข้อบังคับข้อที่32ดิครับท่าน
ครับครับไม่เป็นไรครับอันนั้นเดี๋ยวท่าน
ท่านสมชัยอ่านข้อบังคับข้อที่32 มันมี136อยู่ตรงไหนมันไม่มี
ก็ คุณ
แล้วจะบอกว่าเป็นการเสนอญัตติได้ยังไงมันไม่ใช่ญัตติผมยืนยันอย่างนี้ฮะ
เดี๋ยวคุณ ครับคุณ
เป็นข้อพิจารณานะครับที่
วิโรจน์ฟังประธานนิดเดียวครับ
รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับให้เป็นหน้าที่ของสองสภาในการพิจารณาเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
ผม ท่านประธานครับ ท่านประธานครับที่ประชุมรับฟังความคิดเห็นของคุณวิโรจน์แล้วแต่มีสมาชิก
ท่านประธานครับ
ได้เสนอความคิดเห็นก็ต้องฟังคนอื่นเขาบ้างครับไม่เป็นไร
ท่านประธานครับ
ก็ยังไม่ได้ถือว่าผิดข้อบังคับผมขอเชิญคุณสมชาย
ก็ขอบพระคุณครับท่านประธานครับก็ท่านประธานวินิจฉัยโดยชอบนะครับก็
ถวายการไปก่อนนะครับ
ผมขออนุญาตเรียนต่อเพื่อทำความเข้าใจให้การประชุมเดินต่อไปได้นะครับว่าข้อเสนอของท่านอัครเดชนะครับขอไปที่เอ่ยนามเนี่ยท่านเห็นว่า ขัดข้อบังคับข้อ 41 ญัตติใดตกไปแล้วห้าม นำญัตติหลักการเดียวกันขึ้นเสนอใหม่อีกในสมัยประชุมเดียวกันนะครับเว้นแต่ญัตติที่ไม่ได้มีการลงมติซึ่งมีการลงมติไปแล้วนะครับหรือประธานรัฐสภาอนุญาต หรือในเมื่อพิจารณาเห็นว่าได้เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเรียนว่าวันนี้มีอยู่ตรงนี้ครับที่ท่านอัครเดชเสนอเนี่ย เราอภิปรายไปได้ครับเห็นด้วยเห็นต่างไม่ว่ากันนะครับผมไม่ขัดข้องซึ่งเดี๋ยวผมถึงเวลาผมจะอภิปรายว่ามันไม่ขัดรัฐธรรมนูญอย่างไรเพราะข้อบังคับนั้นน่ะ รัฐสภาเป็นกฎหมายมาจากรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยอภิปรายแต่ผมกำลังบอกว่าท่านขออนุญาตท่านประธานว่าดำเนินการไปตามปกติครับเพราะท่านอัครเดชเนี่ยท่านเสนอถูกแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นการเสนอญัตติซ้ำซ้อนหรือเกิดปัญหาขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวท่านจตุรพันธ์จะบอกใช้ข้อ151อีกอันนั้นอาจจะทำให้ญัตติเดิมตกไปนะครับก็ขออนุญาตว่าท่านประธานดำเนินการประชุมไปให้ท่านอัครเดชว่าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราลงมติครับจะใช้เวลาขยายจาก2ชั่วโมงหรือไม่เนี่ยผมที่นำขึ้นมาเรียนเพราะว่าในฐานะวิปวุฒิที่ประชุมร่วมกับท่านประธานเนี่ยเห็นว่าเราควรเคารพมติวิปวุฒิด้วยกันนะครับวิปรัฐสภานะครับที่ท่านประธานเป็นประธานอยู่เนี่ยไม่เช่นนั้นเนี่ยเราเดินต่อลำบากครับสภาจะอยู่อีก4ปีเนี่ยมันไม่เคารพอะไรกันไม่ได้เลยครับมันต้องมีหลักเกณฑ์ครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณคุณเสรีมากครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.